วันนี้เราอยู่แนสองคนครับ นี่ แนมแคมปิ้งครับ
เออนภดาครับ อันนี้คือยังไงคือทำขายเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย เป็นคนตำแท้ๆยังไม่รู้ ยังไม่รู้วัตถุดิบเลยว่ามีอะไรบ้างไอ้ไหวเปล่า
ไว้
Nope. ไหวครับ อ่าสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Berb Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ ไปนะผมวันนี้พา พาลูกชายไปกางเต็นท์นะก็ เดี๋ยวเราพาครอบครัวไปกางเต็นท์กันนะครับผมใกล้ๆในเมืองเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เมียบอกว่าไปปุ๊บของอย่าเอาไปเยอะนะก็เหมือนเดิมนะ เยอะเหมือนเดิมเดี๋ยว แน่นๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาโต๊ะของ patchareeoutdoor ไป ไปด้วยเนาะ อาจจะ ดีไหมเนี่ยก็ลีลาจังเลย
ป้าป้า ป้าป้าจะเข้าทำไม
เบาๆสิ
ป้าป้าคะพี่กันเข้ารถ
ก็วันนี้พาครอบครัวมากางเต็นท์นะตอนแรกว่าจะเอาของมาไม่เยอะเมียบอกว่ามึงอย่าเอาอะไรมาเยอะนะสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมครับ เอาของมาเยอะเลยวันนี้เราก็มาสถานที่แคมปิ้งนะก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามัน จะเป็นที่ไหนนะฮะ ก็ใกล้ๆกรุงเทพนี้นะ นี่ก็เป็นเส้นทางเข้ามาเลยนะเพราะผมก็วิ่งมาจากบ้านลูกชายที่สมุทรสาครนะก็ วิ่งมาทางบ้านแพ้วนะแล้วก็มาวิ่งทางเส้นนครปฐมนะ ปากทางเข้าเส้นทางจะประมาณนี้นะฮะ ลุยกันเลยดีกว่า
เย้ถึงแล้ว
คุณมาถึงแล้ว
แม่เขาบอกถึงแล้ว
โอ้โหไม่มีอะไรให้กูแดกด้วยกูหิวชิบหายเลยแม่งเฮ้ย
แม่ครับแม่
มีอะไรขายปะวะไม่มีด้วย
ไม่มีหรอก
บอกไอ้เติ้ลเดี๋ยวแบบมึงซื้ออะไรมาหน่อยว่ากูหิวมาก ข้างในแพงด้วย
บอกว่า ป๊าป๊าอ่านวิดีโออยู่ป๊าก็พูดพูด
กูหิวเนี่ย
เอาพูดดิ
หิวไม่แดกอะไรเลยหิวไม่แดกอะไรเลย แพ้ดีกว่าของซื้อมาก็ดันลืมมาที่บ้านอีก
ป่า
ทางเข้าลึกเหมือนกันเลย
เอา เชือกเล่นหนูไกลมาก
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับก็ อันนี้มันเป็นโซนที่ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะแบบมากางนะตรงนี้เพราะว่า ผมมีบ้านที่แบบว่า มีบ้านที่เอ่อเช่าไว้นอนด้วยแล้วก็ ผมก็จะมากางตรงนี้ด้วยนะตั้งใจไว้น่าจะได้ร่มเงาตรงนี้สัก สักแมตช์หนึ่งโอเคเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวขอเซต อุปกรณ์เซตอะไรก่อนนะ ไปครับไปด้วยกันค่อยๆไปลูกไปนี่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  ทางนี้หันหน้าไปนู้นดิดิจับคนละฝั่ง จับคนละฝั่งกับป๊าเอามือเลื่อนอย่างนี้ ไปเลื่อน ไป ไปลูก ไหวเปล่า
ไหว
ไหวครับ
ไหวครับ
สู้ๆไหมสู้ๆป่ะ
สู้
สู้ๆอือ อือ เนี่ยปัญหาคือมันต้องแบกลงด้วย เหนื่อยสามต่อ พอแล้วนู่นเดี๋ยวต้องยกไปข้างล่าง เอาถือว่า ดูกระยากลางไฟมากมากก่อนเลย โอ้ข้างในลองดังว่า โดดีดงดีโดดีดงใช่ป่ะ เล่นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรง อ้าว ทำไมเรา เราหนีแล้วอ่ะ โอ้จะถือค้อนไม่ตอกสมองเดียวเลยเหรอ ผมไม่ช่วยป้าคนเลยเหรอ ไหวเปล่าเอาไปเออช่วยกันดิ ช่วยกันเออ แต่ไม่ออกมาแต่แก
โอ้ยหนักจังอันเนี้ย
หนึ่ง
สอง
สองสามพูด
วันนี้ วันนี้เราอยู่ channel สองคนครับนี่ channel แคมปิ้งครับ
อ๋ออยู่กับช่อง Berb Channel แคมปิ้งครับผมเย้อยู่ใครอยู่กับป๊าป๊าใช่ไหมอยู่กับป๊าป๊ากันมาสองคนเย้
อยู่มา วันนี้ผมจะมาวัฒแนล อยู่เต็มที่ครับ กำลังนอนอยู่ครับ
อ่ะ
มีคนเต็ม
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
แคมปิ้ง
มาแคมปิ้ง
วันนี้เรากำลังนอนอยู่แอร์โคตรเย็นเลยอ่ะ
<laughs>
เย็นค่ะ
ใครสอนใครสอนพูดคำว่าโคตรไม่เอา
หนาว ก็
แอร์เย็น
แอร์เย็น เย็นเย็น
แล้วนอนได้ยัง
นอนได้แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วางไว้ตรงนี้สิแล้วหนูก็พูด
โอ้ที่นี่แดดค่อนข้างโหดนะร้อนนะอันนี้ในส่วนของบ้านพักนะ
เลื่อนใหม่อีกอันหนึ่ง
ก็เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะก็ไม่ได้ใหญ่อ่ะเล็กอ่ะ มีแค่สองเตียงเนี้ยแค่เนี้ย ไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปกางเต็นท์ตรงนู้น เดินไกลครับ แดดร้อนแล้วก็ห้องน้ำก็เนี่ยห้องน้ำอยู่เนี่ย ไกลมากถ้าใครจะ แคมป์นะเนี่ยห้องน้ำห้องน้ำรวม อยู่บ้านพักก็ต้อง อยู่บ้านพักก็ต้องมาเดิน เข้าห้องน้ำตรงนี้อยู่ดีนะ แล้วคิดดูอยู่ตรงนู้นนะผมกลางเดินลงอีก ไปกลางเพราะตรงเนี้ยเนี่ยเขาจองไว้หมดเลยนะครับตอนแรกเวิร์กนี้ที่ผมจะมากลางนี่ อ้อมไปนู่นเขาจองหมดเลยนะ ของอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยได้นู้นนะ แดดเปรี้ยงๆเลยแล้วห้องน้ำเนี่ยคิดดูเดินมาจากนู่นนะขึ้นมาเนี่ย ไกลอยู่นะ
ดับดื้อเนี่ย บังแอบถ่ายกูปะเนี่ย
เออนภดาครับอันนี้คือยังไงคือทำขายเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย มาแคมปิ้งมาปิ้งเหมือนพวกตามตลาดนัดเลยโอ้โห แต่ไม่น่าเชื่อว่านภดาจะทำกับข้าวได้นะฮะ
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมใช่ป่ะ
เออ
เออไม่ทราบว่าเมนูนี้ทำยากป่ะ
ยากมากเลย
ยากมากไหม
ยาก
ยากเหรอมันยากตรงไหน
ตั้งแต่นี้เลย
เออนี่เลยเหรอ
ทำไส้กรอกเลย
เหรอ เหรอ
เออ นี่ไส้กรอกทำเองมันไม่ได้ซื้อนะ
เออ
ไม่ได้ซื้ออีกแล้ว
ไม่ได้ซื้ออ่ะทำเองอ่ะ
ทำเอง แต่รีดไส้กรอกเลยอะ
ถ่ายเอง
ตั้งกล้องถ่ายเองหมดเลย
เขามีข้าวสารเติ้ลเขามีข้าวสารข้าวคั่วมีทุกอย่างเลยนะ
ลุกเลยใช่ไหม
ครับเรากำลังตำน้ำตำ
ตำอะไรเติ้ลตำอะไร
น้ำน้ำจิ้มซีฟู้ด
แดกได้ไหมแดกได้ไหมเนี่ย
แดกได้ครับผม
แดกได้เหรอ กูไปซื้อดีกว่าไหมอ่ะเพื่อนดูทรงน่าจะซื้อนะ
แดกได้ แดกได้เอา
แค่ไหนแค่ไหน
ลองโดดดีดงเนี้ย อ่ะ
เทียม
เกลือไหม คือรสมีนะ
น้ำจิ้มอะไรครับบีบีเนี่ย
แจ่วแจ่ว
แจ่วแจ่วแจ่ว
แจ่วสูตรเติ้ลนะคะ
นี่แหละสูตรเติ้ลเนี่ยมันน่ากลัวเนี้ยแหละ กลัวตรงสูตรเติ้ลเนี่ยแหละ
พอพอ แช่ตู้เย็นก่อนเลย
อะไรครับเซเติ้ลว่าไงครับผม
ตำส้มตำนะครับสูตร
ตำอะไรนี่ตำอะไร
อ่า ตำอะไรวะ
ปลาร้า
ปูปลาร้าไอ
เออเออเรามีปูด้วยเรา
ตำปลาร้า
ตำ
มี
มี
ปลาร้าเหรอ
ปูด้วยมี
ปูด้วยเหรออื้อหือตำปูปลาร้านะครับ
อยู่ในกระติก
เป็นคนตำแท้ๆยังไม่รู้ยังไม่รู้วัตถุดิบเลยว่ามีอะไรบ้างไอ้ห่า
แซ่บๆนะครับสูตรป้าเต่าก็ไม่รับนะฮะ
โทรไปขอใครนะ
ขอสูตรกับป้าเต่าก็ไม่รับนะครับ
ยอมให้เนาะ
ไม่ยอมให้
ห้องน้ำไกลห้องพักเลยนะ
เออ
หวงสูตร
บอกให้
นี่นะครับ
ของจริงไหมเนี่ยเพื่อน
อ่าดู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 หน้าตาก่อนนะครับหน้าตาก่อนนะครับ
เฮ้ยแต่สีได้ว่ะ เฮ้ยสีได้สีได้เติ้ลสีได้
อือ
สีได้ว่ะเติ้ลสีได้สีได้
นี่ครับ ปูปลาร้านะครับแซ่บๆบายเชฟเติ้ล
เฮ้ยสีได้ว่ะเออได้ได้แต่รสชาติเป็นไง
ได้กว่า
ได้กว่าได้กว่าโอเคโอเค
เติมเปรี้ยวใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยของจริงว่ะ
ใช่
เฮ้ยเออเติ้ลสีได้ว่ะ ได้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 โอเคเดี๋ยวกูขอชิมรสชาติหน่อยแล้วกัน
รสชาติได้กว่านะครับ
เราต้องมานั่งตอกตอกที่กูโยนขึ้นฟ้าไง
อืมนี่ครับ
แล้วเวลาเก็บ
เวลาเก็บก็ม้วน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 ไปนะดิมันมันพับมันพับแค่สามครั้งแค่นั้นแหละก็เสร็จแล้ว
นี่สูตรอะไรครับผม
เอาน้อยๆอย่างไอ้อย่างนี้มันกว้างกว่าเลย
อิตาลีครับเบิร์บสูตรแบบ Berb Channel แบบ ชิวๆสิวๆ
ไอ้เรื่องแต่นะเออ
อื้อหื
ม
เนี่ย
อืมได้เลย
นี่ใส่อะไรบ้างครับผมใส่อะไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรมากก็ใส่ใจลงไปแค่นั้นเอง
อือหือเฉียบ
ไม่มีอะไรเยอะหรอกก็แค่ใส่ใจว่ะ มันอยู่ที่เราอ่ะถ้าเราแบบ ใส่ใจอะทุกอย่างมันก็อร่อยหมดแหละเติ้ล
อือหือ
เอาแร่ๆหน่อยมาแร่ๆมา
อ่าละแลครับละแล
แลดูไม่น่าแดกนะ
แล
<laughs> แลดูไม่แดก
มามีกี่ระดับครับผมมีกี่ระดับครับ
มันก็จะมีอะไรวะ
อะไรมีเดียมแรมีแร
มี rare medium rare มีมี well เอ้ยมี well done
เร็วดัน
เออมี done มี
อืม
well done เนี่ย
อืม
กูก็ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
professional ขนาดนั้น
อิตาลียังไงวะ
เอามาครับมาชมครับคุณกำครับต้องมาชมนะครับผม
อืม อ๋อเนี่ยนะเกลือฮิมาลายันอะไรเนี่ย
อืม
อ๋อมันไม่เค็มจัดเหมือนเกลือที่นี่
ใช่มันไม่เค็ม
อืมมันไม่เค็มจัดอ่ะ
มันไม่ได้เค็มแบบเหมือนบ้านเรา
ไม่ได้เกลือไม่ไม่เค็มเหมือนตัวเค็มจิ๊บอ่ะ
อืมน่าทานมากครับผมอันนี้เป็นเนื้อนำอ่านำเข้าจาก
อันนี้เนื้อนำเข้านะ
นำเข้าจากไหนครับผม
อ่ามาจากอ่ามหาชัย <laughs> เฮ้ยอันนี้เป็น
อืม
อันนี้เป็นเนื้อไทยแหละอันนี้เป็นเนื้อไทยเป็นเนื้อไทยไทยโคขุน
ไม่ใช่นะฮะ อืม
ไม่ได้แบบว่าอะไรอลังการอะไรขนาดนั้นมันก็เกินไป
โอเคครับผมรอทานนะครับผม
อย่ารอตอนหั่นมันจะเปรี้ยว
อ๋อ
คือถ้าเราชอบอะไรเราก็ใส่มันเยอะๆนั่นแหละอย่างผมมาชอบ พวกพริกไทยใช่ไหมผมก็จะใส่พวกพริกไทยเยอะหน่อยแค่นั้นเอง
อืม
ใครชอบเนยหรือว่าอะไรก็โอเคว่ากันมา ใส่ได้ จริงๆแล้วอาหารมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกจริงๆเราทำอะไรอ่ะเรา เราทำกินเองเราไม่ได้ทำขายอ่ะใช่ป่ะแล้วแต่ละคนชอบรสชาติอะไรมันก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วฉะนั้นแล้วมันก็ ฉะนั้นแล้วมันก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยเราเราจะอยากกินแบบไหนมันก็ เอาง่ายๆคือก็เรื่องของกูอ่ะเรื่องของกูอ่ะอยากแดกอ่ะอยากแดกก็แดกไม่แดกก็เรื่องของมึง
อืม
ต้องกินเดี๋ยวป๊าป๊าร้องปันดีนะ หนึ่งสองสาม ห้องข้างในร้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนแล้วก็ถือกระมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดง
ทำไมหนูเล่นเหมือน
ทำไมทำไมทำไมหนูเล่นเหมือนแบบ เหมือนเหมือนโกรธปลา
ถ่ายให้น้ำดู
แหมพอพี่ถึงโตร้องแหมทำทำร้องได้
ไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องเลย
ความกล้าถึงยังไม่พอ
เร็ว
แต่ละคน
ก็ดีนะ มันก็จะแบบว่ามี feel แบบ
สูงเหรอ
นี่ครับผมเบิร์บนะครับโชว์ดริฟกาแฟนะครับ
ก็วันนี้เรามาแคมปิ้งนะครับกับต้นปันนะวันนี้ต้นปันก็พาป๊าป๊ามากางเต็นท์แคมปิ้งนะ เออบรรยากาศดีๆนะกับที่นี่เลยนะ อ่านะต้นปันไปไหนอะต้นปันไปไหนอะมาเข้ากล้องหน่อยนี่ไงนี่ไงครับต้นปันอยู่นี่เออ
เอ อ
อ่าเดินมาเดินมา นั่นไงนั่น ประมาณสิบเอ็ดแม่งพ่อแม่แล้ว
ตอนนี้ก็ต้องโทรหามันแล้วอยู่ไหนป้านไม่กลับบ้านเหรอลูก
ป๊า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 พูดดิ ป๊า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 พูดดิ
ว่าอะไรอ่ะ โอ้ยหนูถ่ายวิดีโอเหรอลูกมันเหลือสิบเจ็ดนาทีเองลูก
ใช่ ป๊าพูด
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Berb Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราได้ พิธีกรคู่ด้วยนะฮะต้นปานแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ตามยาวัด
ปัญญวัฒน์โอ้โหน้ำลายไหลเลย